นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม อิมินา สักกะเรนะ สังฆังอภิปู
มิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายปกรณ์ กรรณวัลลี ปลัดจังหวัดลำปาง พร้อม
สัตว์จังหวัดลำปาง ในนามเจ้าหน้าที่เกษตรกรพี่น้องประชาชนและแขกผู้
ท่านนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ครับผมก็รู้สึกยินดีนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่
ควายควายเชื่องครับ ไม่มันน่าจะตื่น สองสองตัวที่เชื่องมาก
ควายนี่ยิ่งหน้านี้มานี่สบาย
บาลนะคะบันทึกภาพด้านหน้าพร้อมกันนะคะและลำดับที่สามนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ชุดแรกนะคะจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะคะบันทึกภาพร่วมกันด้านหน้านะคะในลำดับที่สองก็จะเป็นในส่วนของทางเทศบาลตำบลไหล่หินนะคะก็จะมีการ ของการบันทึกภาพนะคะด้านหน้านะคะหลังจากที่เรามีการคล้องพวงมาลัย